ฉบับนี้เราเคยเปิดไปบางคลิปของอปส.แล้วนะครับเนี่ยครับ ฉบับที่นายปรีดีพนมยงค์นะครับออกพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลามพุทธศักราช 2499 ฮะ 2488 ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อนันทมหิดลสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับซึ่งพระองค์ตอนนั้นยังเยาว์วัยอยู่ โดยผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามประกาศประธานสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2487 โดยนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยครับ ตาไว้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมพุทธศักราช 2488 ซึ่งเป็นปีที่ 12 ในราชการปัจจุบันนะครับ เนี่ยฮะหลักฐานที่เห็นได้ชัดครับว่ามันออกรัฐธรรมนูญมาให้พระมหากษัตริย์ต้องสนับสนุนทุกศาสนาแต่ในขณะเดียวกันมันไปออกพรบลูกให้พระมหากษัตริย์ต้องสนับสนุนศาสนาอิสลามเพิ่มเติมเป็นพิเศษ นอกจากนั้นครับ ยังมีการออกอีกฉบับหนึ่งครับ นั่นคือพระราชบัญญัติมัสยิดครับ พระราชบัญญัติมัสยิด พระราชบัญญัติมัสยิดอิสลามพ.ศ. 2490 นะครับ ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นะครับคือนายรังสิต กรมขุนชัยนาคนเรศรพระยามาทวราชเว เสวีให้ไว้ณวันที่ 25 สิงหาคม 2490 ซึ่งเป็นปีที่ 2 ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะเพิ่งขึ้นครองราชย์ นะครับแต่ออกโดยกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยครับ และยังมีฉบับหนึ่งนะครับนั่นคือพรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก 2489 เห็นไหมฮะ 2-3 ปีออกเกี่ยวกับอิสลามทั้งหมดเลย แต่พรบสงฆ์ไม่มีฮะช่วงนั้นยังไม่มี ท่านผู้ชมครับ เรื่องมันก็ยิ่งกว่านั้นอีก ในสมัยนั้นที่มันออกเนี่ย ในสมัยนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยลงไว้ที่ว่า เนื่องจากสมัยก่อน เมื่อมีชาวมุสลิมเข้ามาอยู่ชายแดนใต้มีการพบปะซื้อขาย จึงมีการแต่งตั้งจุฬาราชมนตรีสาย ชีอะ เพื่อที่จะเป็นผู้แทนในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร เป็นเรื่องของการค้าขายอย่างเดียวฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องการออกกฎหมายในเรื่องของการปกครอง แต่พอนายปรีดีพนมยงค์ยึดอำนาจสำเร็จ ที่ร่วมมือกับมุสลิม เริ่มร่วมมือกับคณะทหารบางส่วน จุฬาราชมนตรีชุดนั้นถูกปลดออกไป แล้วมาแต่งตั้งนายซัมซุดดินมุตตาฟาขึ้นมาเป็นจุฬาราชมนตรีสายชีอะขึ้นมาแล้วเริ่มออกพรบอิสลามออกพระราชกฤษฎีกาสนับสนุนอิสลามในรูปแบบต่างๆขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมครับ นั่นคือที่มา แล้วในขณะเดียวกัน หลังจากนั้นเวลาผ่านมาจนถึงปี 2540 ท่านผู้ชมครับ จึงมีการออกพระราชบัญญัติ นะครับฉบับนี้ขึ้นมาฮะ พระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 2540 นะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคม 2540 ท่านผู้ชมสามารถหาเอกสารฉบับนี้ได้จาก Google นะฮะก็มีนะครับ มาดูครับที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ มันอยู่ในมาตรา 3 มาตรา 3 เขียนว่า ยกเลิกพระราชบัญญัติมัสยิดอิสลามพ.ศ. 2490 2. ยกเลิกพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลามพุทธศักราช 2488 3. ยกเลิกพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลามฉบับที่ 2 พ.ศ. 2491 ฮะ นะครับ เพื่อให้มีพรบฉบับปี 2540 ฉบับนี้ครับ ซึ่งมุสลิมในไทยที่เป็นผู้นำเนี่ย เขาได้แสดงความเห็นแล้วว่าถือว่าเป็นฉบับที่ดีที่สุด ที่มุสลิมในประเทศไทยโชคดีมากที่สามารถออกพรบ อิสลามได้ขนาดนี้ ทั่วโลกทั้งที่เป็นรัฐอิสลามเองยังออกแบบนี้ไม่ได้ครับแต่ประเทศไทยเราออกมาด้วยฉบับนี้ซึ่งมีผลตามมากับการปกครองในประเทศไทยตามมาอีกมากมายเลยฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะแกะรอยเรื่องราวนะครับ มาตรา 1พระราชบัญญัติเรียกว่าพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม 2540